บอสนุหมอลำเสียงวิหค เผลอหลุดปากพูดถึงเรื่องน้องคอปเตอร์ค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะอัปเดตข่าวสารของน้องคอปเตอร์ เพราะว่าเฮาก็ได้ติดตามน้องคอปเตอร์ตั้งแต่น้องประกาศ ยุติบทบาทลงจากศิลปินภูไท แล้วน้องจะไปขึ้นที่ไหนต่อ แฟนคลับก็สงสัยอยู่ เพราะเห็นทางหมอลำเสียงวิหค ประกาศว่าน้องคอปเตอร์จะขึ้นปะทะคู่กับน้องอาอายบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนั่นเองค่ะ พี่น้องทุกคนก็เลยจับตาว่าน้องคอปเตอร์จะมาอยู่หมอลำเสียงวิหคนั่นเหรอ เออ นั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วเข้าไปย้อนฟังมือที่น้องประกาศยุติเนาะ ยุติบทบาทขอลาออกจากการเป็นศิลปินวงศิลปินภูไทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเหตุผลส่วนตัวครับ ขอบคุณปู่วีพ่อมาร์คที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ได้มีเวทีได้ยืนสง่า ให้แฟนๆได้รู้จักคอปเตอร์ ส่วนการดำรงชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น ฝากแฟนๆติดตามลูกด้วยนะครับ อย่าถิ่มอย่าป๋าบักหลาเด้อครับ ขอบคุณครับ นี่ค่ะ มันก็เกิดจากโพสต์โพสต์นี้ของน้องคอปเตอร์ แล้วที่นี่อ่าพ่อบอนานไม่นานน้องคอปเตอร์ก็ได้ไปขึ้นหมอลำเสียงวิหคค่ะปะทะกับน้องอาอายค่ะพี่น้อง แล้วทุกคนก็เลยสงสัยก็เลยจับคำพูดเนาะอ่าจับคำพูดบอสบอสแล้วบอสนุก็ได้หลุดปากพูดออกมา เออ ช่วงที่น้องอาอายกับน้องคอปเตอร์น่ะยุ้งกันเขาเออเนาะเล่นกันนะพี่น้องเนาะแสดง แสดงอยู่บนเวทีแล้วก็เพิ่นกะมีการยุ้มกันเว้ากันหยอกกันนั่นแหละพี่น้องตามภาษาเด็กน้อยรุ่นคราวเดียวกันเนาะอย่าถือสาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่านำเด้เออแล้วที่นี่บอสนุกะเลยว่าดีนะที่ได้แยกอยู่คนละวงว่าซั่นอ่าดีนะที่ได้แยกอยู่คนละวงบาดนี้บาดนี้มีอีกอ่าอีกท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งยายสาก็ว่าเออดีนะที่เอาไปอยู่อลังการโชว์นั่นบอสนุก็เลยฟ้าวเบรกไว้ฟ้าวเบรกยายสาไว้ค่ะพี่น้องเหมือนว่ายังไม่ได้ประกาศว่าน้องคอปเตอร์จะมาอยู่อลังการโชว์ค่ะพี่น้องเหมือนว่าตอนนี้ขึ้นเป็นรับเชิญซื่อๆรับเชิญกลุ่มปิดในวันที่ สิบสอง สิบสามฟ้าวเขาไปซื้อกลุ่มปิดกันเด้อค่ะพี่น้องสองมือในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนี่แหละเพราะว่าอ่าคันมือหนึ่งเนาะส่วนมากเพิ่นเฮ็ดกลุ่มปิดเพิ่นจะเฮ็ดบัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเด้แต่ว่านี่สองมือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะถ้าจำบ่ผิดเพราะว่าได้อ่านมาใหม่ๆนี่อ่าผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการใหญ่หมอลำ ดอทคอม ลุงใหญ่เพิ่นเอิ้นแทนเจ้าของว่าลุงใหญ่เนาะเพิ่นก็ได้ประกาศลงอยู่ค่ะแล้วล่าสุดเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์เดือดนั่นแหละค่ะพี่น้องไลฟ์สดเดือดอ่ะขอไปเบิ่งก่อนว่าชัดๆก่อนว่าเพิ่นประกาศว่าจังใดแน่เพิ่นขายบัตรว่าจังใดแน่อ่ะเพิ่นว่าจังซี่อย่าลืมเข้ากลุ่มมาดูความน่ารักของเด็กๆนะครับจะมียกสี่ไหมเพิ่นว่าบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทแมนอีหลีค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยเห็นรูปนี่แหละเห็นรูปนี่โพสนี่แหละพี่น้องนี่เข้ากลุ่มได้เลยค่ะเข้ากลุ่มทักที่เพจได้เลยแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเออแล้วที่นี่อ่าจะได้ดูกี่วันก็จะได้ดูเห็นน้องอายโพสอยู่ได้ดูสองวันสิบสอง สิบสามแมนนี่เชิญพี่น้องแฟนคลับน้องอายน้องคอปเตอร์เข้ากลุ่มกันได้เลยเนี่ยบางคนก็เข้าไปรอในกลุ่มแล้วนี่นะคะพี่น้องอ่ะนี่เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปท่อนช่วงที่บอสนุหลุดปากกันดีกว่าบอสนุกับยายสาค่ะพี่น้องหลุดปากพูดว่าน้องคอปเตอร์จะไปอยู่หมอลำอลังการโชว์ค่ะเดี๋ยวซากุจะเปิดท่อนนี้ให้ฟังเลยอืมนี่นี่ช่วงที่เขาเล่นกัน
ดีดอกย่านั้น
ห้องเพลงกับภาษาเจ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 อยู่
อีหลาห้อยกันบ่
ตี
อีหลา
เอาเอาโอ้โหโอ้โห
เอาจังซี่ดีแล้วละ
เดี๋ยว
ดีที่จะเอาผู้นี้ไปอยู่อันอลังการโชว์
ว้าย
เอาไป
บอสนุบอสนุ
เออปากหลาอายุเท่าไดแล้วลูก
อายุสิบห้าครับ
สิบห้าปี
ครับ
อีหลาจักปีลูก
สิบสองค่ะ
สิบสองปี
ครับ
น้องตาหักปะ
ตาหักอยู่ครับแต่ดังมันแมบ
อ้าว
โอ้ยก่อนสิว่าคนอื่นน่ะตัดลิ้นออกแล้วเว่าให้ชัดก่อน
เบ้ปลาผู้อื่นกัดผู้ดีดีดอกย่านั้น
ห้องเพลงกับภาษาเจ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 อยู่
อีหลา
ห้อยกันบ่
ตี
อีหลา
เอา
เอาเอาโอ้โหโอ้โห
เอาจังซี่ดีแล้วละ
เดี๋ยว
ดีที่จะเอาผู้นี้ไปอยู่อันอลังการโชว์
ว้าย
เอาไป
นี่เห็นว่าบอสนุก็เลยเบรกกับบ่ท่านเบรกเยสากับบ่ท่านค่ะพี่น้องแล้วก็ได้แต่หัวรอแล้วก็มีแต่หามซื่อๆว่าโอ้ยซื่อๆเพราะว่าเรายังบ่ทันได้ประกาศอยู่ว่าน้องคอปเตอร์จะไปอยู่อลังการโชว์หมอลำเสียงวิหกวงสองที่จะเปิดตัวขึ้นมาใหม่ในฤดูกาลหน้าค่ะปีแรกของหมอลำอลังการโชว์นะนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นคลิปคลิปนี้แหละที่เยสาเผลอหลุดปากบอสนุกะเบรกกับบ่ท่านค่ะพี่น้องอ่าทุกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอย่านะเอออย่าเอามาอยู่เสียงวิหคเลยว่าซะเนี่ยแหละพี่น้องแล้วที่นี่อ่าล่าสุดเราก็เห็นผู้จัดการใหญ่แฟนคลับหมอลำ ดอทคอม ลุงใหญ่เนาะเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดอยู่ว่าทำไมพวกคุณไม่ให้โอกาสเด็กบ้างเด็กน้อยเขาก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้คุณแค่คุณไม่ชอบเขาคุณก็ไม่ต้องดูประมาณนี้แต่ เอ่อเขาก็ยังมีแฟนคลับบ้านฮักของเขาอยู่นะ ก็ขอให้แยกแยกหน่อย แยกเรื่องส่วนตัวหรือว่าแยกอะไรประเด็นอะไรออกไปหน่อย เออ ควรให้โอกาสเด็กหน่อย เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นก็สูนอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เดือดอยู่ออกมาเว้ากะหลายอยู่ยาวอยู่ค่ะพี่น้อง อ่ะออกมาเว้าเรื่องประเด็นน้องคอปเตอร์นี่แหละ ถูกว่าถูกหยังเพิ่นก็พยายามออกมาปกป้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเด็กเขาก็ไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรกับใคร ก็ไปอยู่วงนู้นวงนี้ที่เขาเปลี่ยนก็น่าจะปรับตัวกับทุกคนไม่ได้ หรือจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรของเขาประมาณนั้นแหละ ทุกคนก็คงจะรู้อยู่ว่า เออ น้องเป็นยังไงบ้าง แต่ทีนี้ทางแฟนคลับหมอลำดอทอ่าทางลุงลุงใหญ่หมอลำเสียงวิหก คณะหมอลำเสียงวิหก หรืออ่าหมอลำอลังการโชว์บอสนกบอสนุองศรีเพิ่นกะอยากให้โอกาสเด็กหน่อยไหมคะพี่น้อง อยากให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถของตัวเอง เออ เดินตามอนาคตของตัวเอง บ่แน่นะน้องคอปเตอร์อาจจะอยู่นำบอสนุบอสนกได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่ เวลาเพิ่นเว้าหยังเพิ่นสิเว้าตรงๆ เฮาเห็นเสมอว่าบอสนุบอสนก ไม่เคยเลี้ยงลูกในวงหรือน้องอาอายนี่ ที่เพิ่นเอามาเป็นลูกบุญธรรมนี่บ่เคยเลี้ยงแบบโอ ไม่เคยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเพิ่นว่าเนาะบ่เคยเลี้ยงแบบทะนุถนอม สอนแบบด่าอย่างเดียว สั่งสอนให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพที่ดี เพิ่นจะสอนแบบนั้น อาจจะเอาอยู่ก็ได้ หมายถึงว่าบอสนุกับบอสนกอาจจะสั่งสอนน้องคอปเตอร์อยู่ได้ก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนตรงๆ เออ มีอิหยังเพิ่นก็สิบอกเลย บางเทื่อก็สิประกาศต่อหน้าสื่อเลย สั่งสอนต่อหน้าสื่อเลย จั่งซั้นจั่งซี้สั่งสอนเลย เออ อยู่ได้หรืออยู่บ่ได้ก็ต้องเบิ่งเด็กน้อยคนนั้นนำว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ อย่าเพิ่งตัดสินเพิ่นว่า อย่าเพิ่งตัดสินการกระทำน้องถ้ายังไม่ได้ดูความสามารถของน้อง แต่เราก็เห็นอยู่ว่าน้องน่ะมีความสามารถหลาย เป่าแคนเล่นดนตรีจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็มักร้องมักรำไปทางหมอลำหลายนะ เออ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ เพราะว่า อ่า เรื่องที่นิสัยส่วนตัวน้องมันก็เป็นเด็กน้อยแหม เด็กน้อยที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นอยู่กับคุณย่าเนาะจั่งซี้นะ อยู่กับคุณย่ามาก่อนจั่งซี้พี่น้อง ก็อาจจะเป็นด้วยความ เอ่อ นิสัยผู้ชายนำจั่งซี้แหม เออ เพราะว่าเราก็เข้าใจ เราก็เห็นเด็กๆผู้ชายส่วนมาก มันก็ไม่ได้ว่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน มันก็ค่อยสั่งสอนเอา อาจจะดีก็ได้ถ้ามาอยู่กับบอสนกบอสนุกับลุงใหญ่เพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิสั่งสอนเอาดูแลเอาค่ะพี่น้อง คอยติดตามให้กำลังใจน้องดีกว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเนาะ ก็ไม่ต้องไปถือสาหรอก สำหรับคนที่ไม่ชอบ เขาก็ไม่ชอบอยู่วันยังค่ำ เขาก็จะมาคอมเมนต์อะไรประมาณนี้หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็ติดตามตอนต่อไปค่ะว่าน้องจะเป็นยังไงน้องจะอยู่ได้ไหม แต่สุดท้ายนี้เราก็ อยากให้แฟนคลับเสียงวิหคหรือแฟนคลับบอสนุบอสนกน้องอาอายเปิดใจรับน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ อย่าไปดราม่าเลยเด็กเขาต้องการหาเงินเลี้ยงครอบครอบครัว หาอนาคตค่ะพี่น้องอะสำหรับคลิปนี้สาวกูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ